ทีเด็ดบอลสปอร์ตพูล88 ก่อนจะฟังทัศนบอลวันนี้ขอฝาก account ดีๆแบบก็เซียนเรียกพ่ออามาเรียกป้าข้างบ้าน add ไลน์มาที่ @spp88 อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ สวีดัสสวัสดีมาพบกับช้างตกมันเช่นเคย วันนี้ช้างตกมันจะพาไปพบคู่ระหว่างเอเวอร์ตันพบเลสเตอร์ซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลา 01:45 น.เอเวอร์ตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้โดยเจ้าบ้านเอเวอร์ตัน ฟอร์มของพวกเขายังคงย่ำแย่อยู่ครับ 6 นัดหลังสุดเป็นการชนะ 2 แพ้ไปถึง 4 เกมด้วยกัน ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้ผลงานของพวกเขาดูดีกว่าเยอะ 6 นัดหลังสุดเป็นการชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 2 เกมด้วยกัน มองดูแล้วเกมนี้เลสเตอร์ซิตี้ยังคงเหนือชั้นมากกว่าเฮียช้างหล่อมากฟันธงเลสเตอร์ซิตี้มีเฮแน่นอนจัดไป ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืม add ไลน์ไปที่ @spp88 หรือกดลิงก์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ